สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิมา สำรวจราคาควายตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ห้าเดือน ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุก วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เมื่อนี้โอ้ควายหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเขาไปรับชม กันได้เลยว่าราคามันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้องเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เอามาจากโคมครับเมื่อนี้
เดี๋ยวนั้นมาสี่ตัวครับวันนี้
สี่ตู่เนาะ
งามอันนี้แม่ลูกสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่ลูกสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
แม่กับท้อง
แม่กระท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ฮะ
ท้องได้จักเดือนแล้ว
ท้องได้สี่เดือน
ท้องได้สี่เดือน ลูกสายใดครับนี่
ลูกสายเพชรอุดร
ลูกสายเพชรอุดรนะครับ อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่เก้าหมื่นเก้าครับ
เก้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องเก้าหมื่นเก้า
ห้าพัน
ครับโทรมาเดี๋ยวนี้ลดให้ห้าพัน
เอาเบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
นะครับ ศูนย์แปดสาม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
ครับผมโอเคครับผมเสียด้านนาคาขึ้นเก้า
ครับ
เดี๋ยวเปิดหัวครับคุณไหม
<laughs> เอา ครับพี่น้อง
อ่ะลูกพี่ลูกพี่อย่ามองห้างมองรถมีดแล้วลูกพี่มีดมันไหลอยู่เลย ได้ครับ นี่อีดอนครับอีดอน
โอ้เหลือดอนบ่
เหลือแม่ลูกขายแล้ว
นะครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
อัน เหลือแม่ดอนเนาะอันท้องบ่ครับ
อันนี้เพิ่งผสม
พึ่งผสมได้
แยกลูกเพิ่งแยกลูก
พึ่งแยกลูกพึ่งผสมนะครับ
เปิดไปสามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้านะครับพี่น้อง
ครับผมไปใส่ยาได้ตะกี้ราคาแสนห้า
ครับเบิ่งเอานะครับพี่น้อง แม่ดอนขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยไปเลี้ยงไปขุนเอาเนาะ
ร้อยสี่ห้า
นะ ร้อยสี่สิบห้า
ขาดเครื่องตัดยาแล้วเครื่องตัดยาไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
กินยาดีจะได้
<laughs> ครับกินยาดีเป็นตาหนายเนาะ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่งคือเก้า
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
ครับผมเสียนั่นราคาครับผม
ครับเอา
ครับเอา
ทุกโชคกันหมานครับ
ตัวที่สามป่ะเนี่ย
ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม แม่ลูกวะครับ
อันนี้แม่ท้อง
แม่ท้อง
สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบนะครับ โอ้งามครับพี่น้องเพิ่นเป็นสายใดนอนนี่เนาะ
สายอุทัยครับตัวนี้
สายอุทัยนะครับ สูงร้อย
สูงร้อยห้าสิบ
สูง สูงร้อยห้าสิบเปิดไว้
ท้องครับสิงโตขาว
ท้องกับสิงโตขาว
ได้สามเดือน
ได้สามเดือน
ครับผม
เปิดไว้
เปิดไว้อยู่ เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องเอา
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่งคือเก้า
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
ครับเสียด้านราคาคือเก้าครับผม
เสียนันนาคา
โทรมาได้ในรถแห่พันครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
สุโชคกันหมานครับ
ครับผม
เอาท่านใดท่านใดอยากที่จะพานกัน
เอาสวัสดีครับพ่อ
หรือว่าคุณข้อมองใจกันนะครับหรือว่าปัญหาใด
สวัสดีครับผม
ที่บ่สามารถตกลงกันได้หรือว่าจังใดนะครับจะต่อรอดต่อเถียงกันให้เกิดอารมณ์หรือว่าเกิด
มามาบักลามา เอาคลิปก็จะซื้อ
อันนี้แม่น
การทะเลาะวิวาท
ตัวผู้บ่ครับเนี่ย
ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับ
พอพันครับพอพัน
พ่อพันธุ์เนาะ
ซึ่งทางตลาดบอสนับสนุน
นะครับพี่น้อง
ลูกชายเพชรสยาม
ในเรื่องที่บดีบ่งามนะครับ
อ่านลูกเพชร
ปัญหาใดที่
สยาม
แมน
บ่สามารถเคลียร์กันได้หรือว่าตกลงกันบ่ได้นะครับ
สูงหลายไปไหนครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบห้า
เชิญทั้งสองฝ่ายทางกองบริการนะครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าอายุจักปีแล้ว
แปดเดือน
จะได้บ่เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทนะครับ
แปดเดือน เปิดไว้
สำหรับปัญหาทะเลาะวิวาท
เปิดได้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับพี่น้องเบิ้งแข้งขาอู้
นะครับ ตลาดก็มีกฎระเบียบไว้อยู่แล้วนะครับท่านใด
เบิ่งดอกเขาเลยครับเดี๋ยวพูดอ่ะ
ทะเลาะวิวาทกันภายใน
ดอกเขาใหญ่ๆเนาะนะครับ
ทำ
ตลาดนะครับทั้งสอง
นั่นเลย
ดอกเขาใหญ่อู้
ฝ่ายนะครับท่านจะ
การ
งามครับ
ถูกปรับข้างละสองหมื่นบาทนะครับ
การตลาดมาครบเลย
เอาไปเดินสนามได้บ่พ่อ
ข้างละสองหมื่นบาทนะครับ
ได้เลยได้เลย
ครับ
ถ้าท่านใดทะเลาะ
ค่าย
เบิ้งนะครับแข้งขา
วิวาทภายในตลาดนะครับ
นะครับลำโตใหญ่หนา
และท่านก็จะบ่มีโอกาสเข้าตลาดมาเข้ามาค้ามาขายเป็นเวลาสามเดือนนะครับเป็นเวลาสามเดือน
นะครับพี่น้อง สวยๆเอา มาเบิ้งเอาน้ำพ่อมีตัวเดียวบ่
นะครับซึ่งทางตลาดก็อยากให้เกิดปัญหาตรงนั้นขึ้นนะครับ
โอ้เอา มา นะครับพี่น้องมาเบิ้งตัวต่อไป
เพราะฉะนั้นยังค่อยเว้าค่อยจา
นะครับเอา
ทักท้วงกันนะครับใจเย็นๆช่วงกระเซ้า
ไหนอีกตัวนี้บ่
นี่นี่สาวน้อยครับ
นะครับให้แหกให้มานกันทุกท่านได้ค้า
แม่สาวน้อยนะครับ
สาวน้อย
ได้ขายกันทุกท่านเลยนะครับ
พี่น้อง แม่สาวน้อยนี่เป็นสายใดครับนี่
ครับจับเชือกก่อนหน้าหลังนะครับเป็น
สายเบิ่มครับสายเบิ่ม
สายเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องป้างามครับพี่น้อง
ปัญหานะครับจับเชือกก่อนหน้าหลังนะครับ ให้เพิ่นปล่อยเชือกวางเชือกสักวันนะครับในห้อยในห้างหลายๆท่านนะครับ
อายุได้จักเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนเลยเหรอครับเจ็ดเดือน
ฝาก ตลาดประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งกับตลาดหลายๆทุกๆอาทิตย์นะครับซื้อไปแล้ว
เจ็ดเดือนเนาะนะครับพี่น้องเบิ้งลำตัวโอ้ ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับท่าใหญ่ๆ
พอท่านได้วางเชือกนะครับเพิ่นมา
นะครับลำตัวสวยแข้งขา
ซื้อตัดหน้าตัดหลังกันแล้วครับเป็นปัญหาจะเกิดการทะเลาะวิวาท
นะครับเป็นเตาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เป็นเรื่องที่พอดีนะครับ
สิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยนะครับราคาพอฟังเนาะพ่อ
ครับสำหรับในห้อยในห้างที่ขายวัวขายควายกับใน
นะครับเอาตัวต่อไป นะครับ
แม่ลูกครับ
ห้างทางเวียดนามนะครับหลายๆห้างสอนหลายๆนัมเบอร์นะครับช่วงเช้าที่ให้หนังสือสัญญานะครับรบกวนแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตลาดให้ชัดเจนนะครับว่าท่าน
แม่ลูกนะครับพี่น้อง แม่ลูกนะครับ ลูก
ขายให้อักษรใด
สร้างครับผมโครงสร้างง่ายเลย
เบอร์ใด สีใดนะครับราคาเท่าไหร่ให้ชัดเจนนะครับช่วงจ่ายเงินจ่ายครับการใช้
อัน แม่เพิ่นสูงหลายปานใดก็ครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบวกครับ
สาย จะได้บ่เกิดปัญหาล่าช้าหรือว่าเกิดการเข้าใจผิดกันนะครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบวกนะครับพี่น้อง ร้อยสี่สิบเก้าบวกอ่ะ
เพราะว่าหลายๆปัญหานะครับของทางภายในตลาดนะครับเพราะว่าพอพี่น้องมาในหลายพื้นที่นะครับอาจจะเกิดการ
เดี๋ยว เบื้องด้าน นี่นะครับ ร้อยสี่สิบเก้าบวก
เข้าใจผิดกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนี่ยังค่อย
ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ครับนั่น
ตัวแม่ครับตัวแม่
ว่าค่อยจากันใจเย็นๆนะครับช่วงเช้า
ตัวเมียสายใดครับลูกเพิ่น
สายแก้วฟ้าครับ
ไปเตรียมสกทำกาแฟเครื่องดื่มเย็นๆกินน้ำเย็นๆนะครับจะได้
สายแก้วฟ้านะครับ ลูกที่ไหนเนาะ
ลูกที่สาม
มีแห้ง
ลูกที่สาม
หาเงินหาคำกัน
แม่สูงเท่าไหร่ก็
ช่วงเช้านะครับ
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าเปิดไว้
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาทอู้
แม่ลืมแม่นี่เป็นสายสุรินทร์นะ
แม่เป็น
ปานสุรินทร์
ป่านสุรินเนาะ
ปานสุรินทร์แม่นี่
แม่ป่านสุรินอู้สูงดีนะครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นเต่าไปเลี้ยงเป็นเห็ดแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ
ครับครับ แข้งขาใหญ่เลยไง
แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่ลูกที่ใดก่อนฮะ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเนาะ
ครับ
นะครับเปิดไว้ห้า
กล้วยมัน ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้านะครับ
ครับผม
เบิดแล้วบ่ เอา
เดี๋ยวบอกรอ
มาเบิ่งกันพอพันธุ์
พอพันครับ
ค่อยเผือกนะครับพี่น้อง รูปรอนะครับพี่น้องบ่มีกะ
อายุ อายุสิบเจ็ดสิบแปดเดือน
อายุสิบเจ็ดสิบแปดเดือนสูง
สูงร้อยสี่สิบสาม
สูงร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้อง อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันบาทเบิ่ง
หน้าเขาล้อๆแข้งขาใหญ่
นะครับ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง โอ้ท้ายใหญ่สูงดีครับอ่านควายเผือกเพิ่นเป็นสายใดดอนนี่เนาะ
แก้วฟ้าครับมีใบมีหลอด
ลูกลูกแก้วฟ้าเนาะมีใบมีหลอดนะครับพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรไว้พ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
ออกเป็นกล้วยงามครับผม
พอบอกเว้นควายงามเอาโชคโชคกันหมานครับ
ครับ
อ่ะ
เอาหลายตัวอยู่
พ่อ
ผมจับอยู่ตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับพ่อ
เออเพิ่นว่าสักเก่าว่า
สองหมื่นเก้านะครับพี่น้อง สองหมื่นเก้า ลูกลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง สองหมื่นเก้าลูกตัวผู้นะครับ อันสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบแม่เพิ่น นะครับ นะครับ โอ้กำลังต่อรองบ่ กำลังต่อรอง นะครับพี่น้องกำลังต่อรองแม่ ลูกนะครับเบิ่งลูกสีเหลืองอุ้ยหุย ลูกสีสวยๆนะครับพี่น้อง อ่านของพ่อแม่นบ่ ห้องไว้เท่าใด
เก้าเก้า
เศร้าเก้าเนาะเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
สามหกแปดหก
สามหกแปดหกเอามาคมเดียวบ่ อันนี้แม่นี่เท่าใดครับ
เก้าห้า
แม่นี่เศร้าหาเนาะ
ไม่ได้ลุกลุก
ท้องบ่
ท้อง
ท้องเนาะนะครับท้องได้จักเดือนเนาะ
อ๋อที่เดือน
สี่เดือนนะครับสูงอยู่ประมาณร้อย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับพี่น้องแม่นี่ โชคโชคกันมาครับพ่อ เอาอันนี้กล้วยแค่บ่ครับ กล้วยแค่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ ลูกตัวแม่เนาะนะครับลูกตัวแม่บ่ครับ ลูกตัวแม่นี่ลูกเพิ่นลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองมั้งครับ
ลูกที่สองเนาะสูงอยู่ประมาณเท่าใดครับลูกเพิ่น
สูงประมาณ เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดนี่แหละครับ
สูงเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเส้นเนาะแม่เพิ่นนี่สูงเท่าใด
แม่เพิ่นสูงประมาณ เมตร แปดนี่แหละครับ
เมตรแปดนะครับโคมนี่เปิดเท่าใดครับ
แม่มันเปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
แม่เปิดไว้เจ็ดหมื่นเนาะนะครับ
สอง
ลูกเพิ่นนี่สองหมื่นนะครับพี่น้องกล้วยแคะผู้มองหานะครับพี่น้องมาเอา นะครับเบื้องท้ายนะครับ กล้วยแคะ แม่ลูกนะครับ
สวัสดีพี่น้อง
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ๋อ นะครับวัดดีได้นะครับพี่น้องโอ้บอกง่ายบอกหูนะครับลูกเพิ่นลูกเพิ่นนี่ลูกที่ใดเนาะ ลูกที่สองเนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
สองศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ
สองศูนย์หนึ่งเจ็ดมาแต่บ้านใดครับ
มาแต่อำเภอเพ็ญครับ
มาแต่อำเภอเพ็ญเนาะซื้อว่าอย่างครับ
ซื้อผาครับ
ซื้อผาเนาะห้อยผานะครับพี่น้องมาจากอำเภอเพ็ญ นะครับกล้วยแคะแม่ลูกนะครับอ่ะ โชคๆกันมาครับ สวัสดีครับพ่อ อันนี้มัน ตัวไม้บ่เนี่ย ตัวไม้โอนะครับพี่น้อง แม่ลูกนะครับลูกโตแม่บ่ ลูกเพิ่นเป็นสายใดพ่อ ลูกเพชรลำโขงนะครับลูกที่ใดเนาะ ลูกแรกเนาะ ลูกสองค่าท้องได้ยักเดือนแล้ว ได้สามเดือนนะครับผสมกับ ตัวเก่าเนาะเพชรลำโขง อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ เจ็ดหมื่นบาทนะครับพี่น้องเจ็ดหมื่นบาทนะครับบังเอานะครับ ลำตัวหน้าตาท้องได้สามเดือนเนาะ เบิ่งตาเต็มเจียมจ้ำแม่เพิ่นโอ้สวยทรงลูกสวยนะครับ เบิ่ง
แม่นี่ยาว
แม่ยาวเนาะ
สูงร้อยสี่สิบห้า
สูงร้อยสี่สิบห้าแม่เพิ่นนะครับ เบิ่งถ่ายนะครับพี่น้อง ทรงลูกสวยนะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่สี่สามครับ
ห้าสี่สี่สามนะครับเอามาเบิ่งเอานะครับแม่ลูก
ก็ได้หันแม่ลูกอยากได้เจ็ดหมื่นไหมคุณพ่อ
โชคโชคกันหมานครับ
ครับผม
อัน แม่ท้องบ่ครับเด้อ
แม่บ่มั่นใจว่าท้องวะครับเพราะว่าต่อเขามากกันครับ
โอ้ โอ้ต่อเขามาเนาะ
บ่ได้บ่ได้ได้ตรวจครับ
สูง โอ้มองบ่ท่านตรวจ
ครับผม
เป็นแม่สาวบ่
เป็นแม่ได้ลูกนึงแล้วครับ
แม่ได้ลูกหนึ่งมาเนาะสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าแล้วครับ
ร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้อง เบิ่งลำโตยาวนะครับ ถ่ายนะครับ ถ่าย ถ่ายใหญ่นะครับ อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นสามครับผม
สี่หมื่นสามเนาะต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่งเอา แม่ใหญ่ๆงามๆเลยแม่ ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
หกแปดเจ็ดห้า
หกแปดเจ็ดห้านะครับ อ่ะมาแต่บ้านไหนเนาะ
มาจากสีบุญเรื่องครับ
สีบุญเรื่องเนาะ เอามาตัวเดียวบ่
มาพูดครับแม่ลูกอีก
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกอีกครับ แม่ลูกลูกลูกตัว
ลูกตัวเมียครับผม
ลูกตัวเมียนะครับลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดเนาะคืองาม
เก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับ บ่ได้แยกลูกเพิ่นเนาะ
แยกก็ได้อยู่ครับ
แยกอยู่เท่าใดครับเนี่ยแม่นี่
แม่นี่ว่าไว้สี่หมื่น
แม่นี่นี่สี่หมื่นเนาะแม่กับลูกเนาะ
ครับผม
ถ้าแยกลูกเท่าใดครับ
ลูกก็จะเอาเศร้าสาม
ลูกจะเอาเศร้าสามนะครับโอ้ลูกสวยลูกตะหัก
ห้องก็ซื้อหรอก
ห้องไว้เนาะต่อรองได้นะครับ ลูกเพิ่นนี่เสียอายุประมาณจักเดือนเนาะ
ลูกได้เก้าเดือนครับ
ลูกได้เก้าเดือนนะครับพี่น้องเบิ่งลูกสวยๆเลยลำตัวนะครับลูกที่ใดเนาะ
บ่แน่ใจเลยครับแม่มันก็บ่แก่ปานใดประมาณสี่เนี่ยละ
บ่แน่ แม่ก็ ประมาณ
สามหรือสี่เนี่ยละ
สามหรือสี่เนาะ
ครับผม
แม่นี่ยังบ่ทันผสมบ่
บ่ครับ
อ๋อ
ท้องว่าง
ท้องว่างนะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งเอาแม่ลูกเอาฝากเบอร์โทรไว้อีกเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
หกแปดเจ็ดห้า
หกแปดเจ็ดห้านะครับพี่น้อง อ่านโค้มแม่ลูกนี่เปิดไว้สี่หมื่นเนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องเอา โชคๆกันหมานครับ
ครับผมครับ
เอา งกมาเบิ่งกันแม่สาวน้อยอีก แม่นแม่สาวบ่ครับเนี่ย
แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวเนาะอ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สาวสาวหก
สองหมื่นหกนะครับ สองหมื่นหกโอ้ลำตัวนะครับพี่น้องยาว นะครับสองหมื่นหกเบิ่ง ท้ายนะครับท้ายใหญ่ๆนะครับเงาหางใหญ่ยาวดีนะครับเบิ่งลำตัว
ต่อได้ต่อได้ครับ
นะครับต่อรองได้เนาะสองหมื่นหกนะครับเอามาตัวเดียวบ่
ครับตัวตัวเดียวครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้
มือมือมือไปท่องเกินก็ได้
นะครับแม่สาว
ศูนย์แปดสอง
สวยๆเลย ศูนย์แปดสอง
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
สองหนึ่งห้าสาม
สองหนึ่งห้าสาม
ครับผม
เอามาแต่บ้านใด
บ้านโพนงาม
บ้านโพนงาม จังหวัด
จังหวัดอุดรเขาเนี่ยแหละครับ
จังหวัดอุดรเนาะ
หนองหานครับ
หนองหาน อยู่หนองหานเนาะ
ครับน้อง
นะครับเอาโชคโชคกันหมานครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะโอ้สูงหลายไปเลยครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ อันแม่สาวบ่
แม่สาวครับสองปีสองเดือน
สองปีสองเดือนนะครับป้าดสูงหลายไปเลยครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบครับพี่น้องนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แสนสามครับ
แสนสามนะครับพี่น้องเบิ่งเอา แสนสามเบิ่งลำตัวโอ้ใหญ่ยาวนะครับเบิ่งหน้า นะครับพี่น้องหน้าตา หน้าตาเอื้อบักเผา เพิ่นเป็นสายใดนอนนี่เนาะ
สายแสนอุทัยครับลูกลุงเจริญ
สาย สายแสนอุทัยลูก
ลูกเจ้าลุงเจริญครับ
ลูกลุ่งเจริญเนาะลูกลุ่งเจริญนะครับพี่น้อง โอ้ลำตัวอ่ะก้มจังหวัดนะครับ ก้มลงจังหวัดเออนะ นะครับ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้องท้าย ท้ายนะครับท้ายใหญ่ๆเงาหางนะครับ เอา
คนกับเป็นนางสาวไทยหมดแล้ว
เออ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
สามห้าศูนย์ศูนย์
สามห้าศูนย์ศูนย์ห้อยยังครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งมาแต่บ้านไหน
อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญนะครับพี่น้อง เบิ่งเอา
ครับท่านเจ้าของรถนะครับ บสสามสองหนึ่งเจ็ดนะครับบมหนึ่งห้าแปดหนึ่งนะครับ มึงเลยนะครับ บนสาม
อ่ะโชคๆกันหมานครับ
บมหนึ่งห้า
อันนี้แม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองหมื่นหกสองหมื่นหกห้าร้อย
สอง สองหมื่นหกห้าร้อยนะครับลูกตัวผู้แม่เพิ่นผสมแล้วเนาะ
ครับได้หกเดือน
ได้หกเดือนก็พอได้
บ้านบ้านเนาะเนี่ย
บ้านๆเนาะ
ครับ
นะครับอ่ะมาเบิ่งคมมาเบิ่งตัวนี้นะครับอันนี้ อันนี้อนาคตพอพันธุ์
ครับ
กล้วยผูน้อยนะครับ
ลูกลูกสร้างอุดร
ลูกช้างอุดรสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสามหก
ร้อยสามสิบหกเปิดไว้
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับ
ต่อรองได้
อายุประมาณจักปีพ่อ
ดีไหมครบสอง
ปีไม่ครบสองปีเนาะนะครับเอามาเบิ่งอันแม่ลูกนะครับ
ครับ
อันแม่ลูกนี่ลูก ตัวแม่บ่
ลูก ครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่นี่ลูกเพิ่นเป็นสายใดเนาะ
ไออันนี้บ่บ่ได้ถามรายละเอียดเขาครับ
บ่ได้ถามรายละเอียดเนาะแต่
เพราะว่าในท้องเพชรสยาม
ลูกในท้องแม่เพิ่นเพชรสยามได้
ได้สองได้สองเดือน
ได้สองเดือนลูกที่ใดนอนนี่เนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะนะครับ
ครับมีใบมีหลอด
สูงหลายปานใดครับแม่เพิ่น
ร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่สิบนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าแม่เพิ่น เบิ่งเอานะครับพี่น้องเบิ่งลำตัวปาดแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าท้องแล้วเนาะ
ท้องได้สองเดือนครับ
ท้องได้สองเดือน
กับเพชรสยาม
กับเพชรสยามนะครับพี่น้องเบิ่งปาดมีตัวงามๆนะครับเป็นตาวิเลี้ยงลูกตัวแม่นะครับสี่หมื่นห้านี่ต่อรองได้เนาะพ่อ
ต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ ลำตัวโอ้ใหญ่หนาดีนะครับสูงดีนะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้อีก
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามสอง
หกสามสอง
สามสองเจ็ดสี่
สามสองเจ็ดสี่
ครับ
ครับพ่อยังเนาะ
เอาอุด
พ่ออุดเนาะ
อยู่ไล่อุดรเน่าเนี่ยครับ
อยู่อุดรเนาะพ่อเนาะเอาโชคๆกันมาครับพ่อ
ครับที่เขามาค้ามาขายเบิ่งแย่งกันไปนะครับใจเย็นนะครับคันมาหลังมาก่อนใจเย็นนะครับ
ครับคลิปนี้มีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ค่อยๆขยับไปเรื่อยใจเย็นนะครับในค่าได้ขายกันทุกคันอยู่นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับ
ผู้มาบ่ได้กับเบิ่งคลิปไอทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง
กำลังเคลียร์รถให้อยู่นะครับใจเย็น นะครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำเด้อครับพี่น้องสุดท้ายนี้สวัสดีครับ